สะใภ้เจ้าสัวยัยตัวแสบ ตอนที่6ที่โต๊ะอาหารค่ำวันนี้มีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามา2 คน หนึ่งคนนั้นคือเพียงขวัญ และอีกคนคือเรวดี คนรักของอัธนพ ที่พยายามเบียดตัวเองเข้ามาเป็นแขกในโต๊ะอาหารมื้อค่ำของบ้านนี้ให้ได้สัปดาห์ละครั้งเพื่อสร้างภาพที่ดีให้เป็นที่ยอมรับของทั้งพ่อและแม่ และคุณปู่ของอัธนพประมุขของบ้านแนะนำกับทุกคน นี่คือเพียงขวัญสมาชิกคนใหม่ของบ้านนี้ เขามีศักดิ์และมีสิทธิ์เท่ากับวายุและอัธนพ ฉันจะให้วายุเป็นคนดูแลในการปรับสภาพของเขา ใครกันครับคุณพ่อถึงมีศักดิ์มีสิทธิ์เท่าหลานปู่ทั้งสอง พี่ปูนถามขึ้นอย่างตรงไปตรงมา คุณพิชิตหน้าเข้มเล็กน้อย แนะนำให้รู้จักแค่นี้แหละ ส่วนจะเป็นใครยังไงนั้นเอาไว้แล้วจะบอกอีกที ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณเพียงขวัญ เรวดียื่นมือไปจับกับสาวที่อ่อนวัยกว่าเป็นการสร้างสัมพันธไมตรี แต่อัธนพ กลับจับมือคนรักของเขา กลับมาบีบแน่นๆและมองเรวดีตาขวางๆใครๆก็ดูออกว่าอัธนพประกาศตัวเป็นปรปักษ์กับผู้มาใหม่ ลงมือทานข้าวได้แล้ว ขอให้ทุกคนให้คำแนะนำที่ดีแก่เพียงขวัญ ในการเป็นสมาชิกที่ดีของบ้านนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยววันงานเซยิต ฉันจะเฉลยเองว่าเป็นใคร ทุกคนที่รู้ว่าวันงานแซยิดของคุณพิชิตนั้นอีกไม่กี่วันกี่เดือน ต่างก็มีเป้าหมาย แต่เพียงขวัญไม่รู้ เธอได้แต่เหลือบมองคุณวารีและวายุสลับกันไปมา หลังอาหารค่ำทุกคนต่างแยกย้ายกันไปมุมของตัวเอง คุณวารีนั้นสั่งการให้คนรับใช้ จัดห้องไว้ให้เพียงขวัญ ตั้งแต่กลางวันแล้ว เสื้อผ้าอาภรณ์ที่วายุ ซื้อหามาให้หลายชุดนั้น ถูกซักรีดแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้าแล้วอย่างรวดเร็ว วายุพาเธอ เดินออกมาที่สนามหญ้าอันกว้างขวางของบ้านหลังใหญ่ ที่มีห้องต่างๆมากมาย พอออกมาพบคู่ของอัธนพกับเรวดี แม้ เดินควงคู่กับวายุ สมกันยังกับกิ่งทองใบหยกห่อหมกกับใบยอ ตะก้อกับรองเท้าผีเน่ากับโรงผุ พูดมากไปแล้วอัธนพ วายุทำเสียงขรึมๆแต่อัธนพก็ยิ้มมุมปากให้ญาติผู้พี่ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าคุณปู่ท่านคิดอะไรยังไง กับการที่อยู่ๆก็ให้นายไปตามหาใครก็ไม่รู้ เข้ามาเป็นสมาชิกในบ้าน แต่ฉันเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะวายุ ว่านายกับแม่นายน่ะ มีเส้นสมองที่ซับซ้อนมากเข้าใจยากว่ะ ถ้าพยายามทำความเข้าใจให้ถูกต้อง แต่ถ้าเข้าใจอย่างผิดๆแล้วก็ไม่ยาก นายพูดอะไร นายพยายามจะบอกอะไร อ๋อ พูดตรงๆก็คือ นายอุปโลก ยายคนนี้ขึ้นมา มาเป็นใครที่คุณปู่ต้องการพบทำไม คุณปู่บอกไปแล้ว ว่าเพียงขวัญเป็นสมาชิกคนใหม่ของบ้านนี้ เพราะฉะนั้น นายไม่จำเป็นต้องมาข้องใจอะไร อีก2 เดือน ทุกคนก็จะได้รู้ ฉันเองเป็นคนพาเขามา ก็ไม่ได้หมายความว่า ฉันจะรู้อะไรไปมากกว่าที่คุณปู่บอกทุกคน เล เราต้องช่วยกันดูแลสมาชิกใหม่ของบ้านนี้นะ อัธนพหันไปแก้เก้อกับคนรักของเขา เรวดีทำเป็นถามอย่างที่คิดว่าฉลาด ดูแลในฐานะอะไรล่ะคะในเมื่อคุณปู่ไม่ได้บอกว่า คนคนนี้เป็นใครมาจากไหนและเพื่ออะไร คุณปู่ได้บอกไปแล้ว ว่ามีศักดิ์และสิทธิ์เหมือนเราสองคนในนบ วายุบอกเข้มๆส่วนเพียงขวัญนั้นได้แต่มองหน้าแต่ละคน คิดอยากจะโพกออกมาตามประสาสาวปากไว แห่งสลัมที่ใครหยามหยันไม่ได้ แต่เพราะเกรงใจวายุ และรู้ว่า วายุนั้นไม่ใช่หลานรักของคุณปู่เท่ากับอัธนพ ดังที่เคยคุยกันมาแล้ว เธอจึงไม่อยากทำให้เขาเดือดร้อนเพราะความปากไวใจกล้าของเธอ อย่าเพิ่งทำให้ไก่ตื่นมีวิธีด่าแบบสายตรงและทางลัดทางอ้อม ที่ทำให้คนหงายเก๋งได้ ขวัญเอ้ย รอไปก่อน หญิงสาวเตือนสติตัวเอง นับตั้งแต่วันที่วายุได้รับตำแหน่ง ยังไม่เป็นที่ภาคภูมิใจจากคุณปู่ ว่าให้ดูแลเพียงขวัญให้ดีที่สุดในระยะเวลาสั้นๆให้กลายเป็นผู้ดีมีมารยาทให้เร็ววัน วายุก็จำเป็นต้องแบ่งเวลาจากการทำงาน แวะมาดูเพียงขวัญที่คอนโด ซึ่งเขาจ้างครูมาสอนมารยาททางสังคมและสอนภาษาอังกฤษให้หญิงสาว โดยอ้างผู้เป็นปู่ ผมให้เขาออกไปเรียนข้างนอกเพื่อว่าเขาจะได้ไม่ต้องเกรงใจ เรื่องที่เราต้องเสียเงินแพงจ้างครูมาสอนที่บ้าน เขาต้องกังวลอะไรในเมื่อเรามีเงินมากมาย ก็เพราะเป็นความน่ารักอย่างหนึ่งของเขาละครับ ที่รู้จักเกรงใจ รู้จักคุณค่าของเงิน นั่นเป็นวิธีการพูดของวายุ ที่สะกดคุณปู่ของเขาได้นานๆ เขาจะพูดให้คุณปู่เอออตามได้เพราะรู้จุดอ่อนของคุณปู่ว่าท่านจะพึงพอใจ คนที่รู้จักคิดเกรงใจและกตัญญู เป็นยังไงบ้างเพียงขวัญ พอจะออกไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนกับฉันได้หรือยัง เขาแซวเมื่อเห็นว่าเพียงขวัญกำลังเก็บอุปกรณ์จานชามเข้าไปเก็บไว้ในตู้ครัวเล็กๆของวายุแต่แทนที่เธอจะตอบเขาเธอกลับถาม คุณมีห้องชุดนี้ไว้ทำไม อะไรอะไรก็เพียบพร้อมไปหมด ทั้งๆที่ก็มีบ้านอย่างหรูหรามีคนรับใช้ตั้ง 3-4 คน แกจะไปเซ้าซี้เสียมารยาทถามทำไม แหมมารยาทดีขึ้นมาเชียวนะตา แกก็ต้องซึมซับสิ่งที่ครูเขาสอนไว้อย่างละเอียดให้มากๆนะไอ้ขวัญ ไม่งั้นคนจ้างเขาเสียเงินไปเปล่าๆนะ จ้ารู้แล้วจ้าตาไอซี เธอพูดภาษาอังกฤษเหลือบมองไปทางวายุที่มองเธอด้วยสีหน้าเจือรอยยิ้ม นับวันเขาก็ได้เห็นว่าเพียงขวัญพัฒนาขึ้น ทั้งหน้าตา การแต่งกาย ที่เธอเป็นคนคิดสร้างสรรค์สลับเสื้อผ้าให้เข้าชุด เข้าคู่กัน จาก10 ชุด เธอก็มีใส่ได้เป็น30 ชุดอย่างลงตัว นี่เพียงขวัญ ครูเขาสอนเต้นรำให้เธอหรือยัง สอนแล้วค่ะ งั้นเราไปทดสอบบทเรียนกันดีไหมที่ร้านอาหารฝรั่งเศส โอ๊ยทำไมต้องร้านอาหารฝรั่งเศสล่ะคะ อาหารไทยธรรมดาธรรมดาไม่ได้เหรอ ท่านจะให้ฉันเรียนแบบนี้ไปทำไมนะ ท่านคงเล็งเห็นว่าอนาคตข้างหน้าของเธออาจจะต้องสัมผัสกับผู้คนในแวดวงธุรกิจ แขกหรือลูกค้าต่างประเทศ ในบริษัทละมั้ง เรียนรู้ไว้เถอะ เป็นสมบัติติดตัวเรานะ ฉันสงสัยจังเลยว่าหลานสาวในเติมคนขับรถนี่สำคัญยังไงท่านถึงได้ให้อะไรต่อมีอะไร กับแม่สาวคนนั้นนักหนา ให้ศักดิ์และสิทธิ์เท่ากับหลานปู่ของท่านเลยนะ พูดแล้วเธอก็มองไปทางตาเติม วายุเองก็มองไปด้วยเช่นกัน ผู้ถูกมองและตั้งคำถามทางวาจาและแววตานั้น เหหันออกไป มองนอกหน้าต่าง ที่เห็นแสงไฟจากร้านรวงข้างทางระยิบระยับ ทำเป็นไม่รู้ไม่สนใจ วายุมองเพียงขวัญด้วยแววตาอ่อนโยนยามที่เธอเผลอ พอหญิงสาวหันกลับมามองเขา เขาก็ปรับสีหน้าแววตา ไม่ทัน สายตาของคนทั้งคู่ จึงสบกันและถ่ายทอดภาษาที่ยากจะมีใครเข้าใจ ยกเว้นเขาและเธอ แต่ทว่าเป็นความไม่แน่ใจของคนทั้งคู่ วายุนั้นไม่แน่ใจว่า ปู่ของเขาตั้งใจจะชุบเลี้ยงสาวคนนี้ มีศักดิ์เป็นหลานของนายเติมในฐานะอะไร และความสัมพันธ์ระหว่างหลานสาวนายเติมคนขับรถกับคุณปู่ของเขานั้นเป็นเช่นไร เขาคิดไปไกลหลายอย่าง ว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนี้ นั่นทำให้เขาไม่กล้าที่จะคิดอะไรไปไกลกับเพียงขวัญ แม้นบางครั้งที่นั่งทำงานอยู่ ใจเขาจะกระวัดถึงเธอ อยากกลับมาพบ อยากมาดูว่าเธอเป็นอย่างไร แต่ก็ต้องหักห้ามใจ ในขณะที่ความรู้สึกของเพียงขวัญนั้น เธอรู้ว่าเธอเป็นเพียงสาวสลัมไร้พ่อไร้แม่ หากจะคิดอะไรกับวายุ ก็คงมีเพียงความไม่เหมาะสมกัน ด้วยฐานะที่เกิดมาแตกต่าง อย่างอื่นเธอไม่ได้คิด เพราะมั่นใจว่าเธอกับคนตระกูลนี้ไม่ได้เกี่ยวดองอะไรกันแน่ๆ เธอมันลูกนายเชิดศักดิ์นางสมพร ตามเอกสารที่แจ้งไว้ แต่หน้าตาเป็นอย่างไรก็ไม่เคยพบเคยเห็น เธอคิดได้ เพราะไม่เคยเห็น วายุมีผู้หญิงของเขาเลยสักครั้ง ไม่เหมือนอัธนพที่เรวดีมาคลอเคลียอย่างออกหน้าออกตา และถึงแม้นอัธนพไม่ได้มีใคร เธอก็คงไม่ได้ให้ความสนใจเขาแน่ เพราะผู้ชายคนนั้นมีแต่ความดูถูกย้ำหยันเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แววตาที่เขามองเธอ ไม่ว่าเวลาใดก็กดเธอไว้ติดดิน ส่วนผู้ชายที่เคยตั้งตัวเป็นปรปักษ์ต่อเธอตั้งแต่แรก ค่อยๆพัฒนามาเป็นคนที่คุยกันได้ มาเป็นคนที่เหมือนพี่ชายที่คอยห่วงใย บางครั้ง เช่นนาทีนี้ แววตาที่เขามองเธอนั้น นอกจากความห่วงใยแล้ว เธอเข้าใจว่ามีอะไรซ่อนอยู่ ไปเถอะเพียงขวัญ ไปทดสอบสิ่งที่เรียนมา แล้วก็กลับบ้านกันนะ ค่ะ เดี๋ยวฉันบอกตาก่อนนะ เพียงขวัญเดินไปคุกเข่าลงข้างๆตาเติม ที่บัดนี้ เธอเห็นว่า ดวงตาฟ้าฟางของผู้สูงวัยนั้น มีน้ำตารื้นอยู่ พร้อมจะไหล แต่ทว่าเมื่อเห็นหญิงสาวมานั่งคุกเข่าอยู่เช่นนั้น ผู้เฒ่าจึงส่งยิ้มอย่างเยือกเย็นให้ จะกลับแล้วหรือ เอ กลับไปเถอะจำไว้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงตา เมื่อไรที่ท่านบอกความจริง ว่าอะไรเป็นอะไร ก็ไม่ต้องห่วงใยตา อีกหน่อยคุณวายุกับคุณวารีก็ต้องจัดการให้ตาได้อยู่ในที่เหมาะสมเองละ และถ้าจะต้องกลับไปอยู่สลัม ตาก็อยู่ได้ เขาให้เงินไว้ใช้เยอะ ใช้วันละ50ก็อยู่ได้หลายปีเลย ผู้เฒ่าพูดเพื่อให้หลานสาวคลายกังวล แต่เพียงขวัญกลับวิตกกังวลกับอนาคตอันใกล้นี้ ไม่รู้ว่าฐานะของหลานนายเติม คนขับรถจะเป็นเช่นไร อย่างหนึ่งที่เธอไม่อยากให้เป็นก็คือ ไม่อยากให้เธอกับวายุรู้สึกอะไรต่อกันไม่ได้ ด้วยความเป็นสายเลือดกั้นอยู่ พอถ้าเธอสวมวิญญาณหลานสาวในเติม คนขับรถ เธออาจจะต้องรับสภาพความเป็นญาติพี่น้องกับเขา ความสำคัญของหลานสาวในเติม น่าจะเป็นได้ขนาดนั้น ไม่เช่นนี้ ผู้สูงวัยที่มั่งคั่ง จะตามหาตัวคนคู่นั้นทำไม เสียงเพลงแผ่วเบาและคู่เต้น 3-4 คู่ที่อยู่กลางฟอร์ท่ามกลางแสงไฟสลัว เป็นใจ ให้ความรู้สึกของคนหลายๆคู่ ได้แสดงความรู้สึกที่ดีต่อกัน ผ่านวงแขนและมือที่แสนอบอุ่น เพียงขวัญไม่รู้ว่ามืออุ่นๆของเขา บีบมือเธอกระชับเป็นระยะระยะ ที่ประสานกันยามพากันล่องลอยไปตามมุมต่างๆของฟลอร์นั้น เขาหมายถึงอะไร แต่หัวใจของเธอก็อิ่มเอิบกับความรู้สึกนั้น ชีวิตทั้งชีวิต เวลาแห่งความสุขราวกับเจ้าหญิงของเธอ เวลานี้เธอจะจดจำมันไว้เป็นรอยพิมพ์ในหัวใจ เกือบทุกครั้ง ที่เขาพาเธอมากินข้าว ที่เขาเอาใจใส่ดูแลเธอ นายวายุเมื่อ2 เดือนก่อนที่เดินตามแม่ค้าขายส้มตำ มากมายจนเหมือนกับว่าเขากับเธอ คือคนที่สานหัวใจกันมานานนับเป็นปี เพียงแต่เขาไม่เคยพูดอะไรอย่างที่เขาแสดงออก เขาไม่เคยเอ่ยคำใดที่จะมีความหมายพิเศษออกมาเลยสักนิด เขาทำตามหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมาย คือดูแลเธออย่างที่ควรจะเป็นจริงๆ อยากให้ช่วงเวลานี้หยุดอยู่แค่ตรงนี้ อยากให้คู่เต้นรำคู่นี้เป็นตุ๊กตาคนเต้นรำขายลาน เมื่อไรที่อยากเต้นรำก็ขายลานมาซะ เขาพูดขึ้นมาลอยๆเพียงขวัญก็พอจะเข้าใจ เธอไม่ได้ตอบอะไร แต่ก็รู้ว่าเขา ต้องการที่จะได้ร่างบางนั้นไปซบอก วงแขน ที่แตะเอวบางของเธอ กดแรงขึ้น จนเพียงขวัญอยากจะห้ามใจ หญิงสาวซบอกเขา และใครๆก็ทำเช่นนั้น เมื่อเพลงสุดท้ายจบลง อย่างอ่อนเศร้า วายุไม่รู้เลย และไม่เคยเห็นเลยว่าหลักฐานที่ตาเติมให้มานั้นเป็นอย่างไร ถึงได้ทำให้คุณปู่พิชิตของเขายอมรับเพียงขวัญได้จนถึงขั้นให้เขาแปลงโฉมเธออย่างไม่คิดเสียดายเงิน แต่เขาก็ไม่ได้เอะใจเลยว่าการไปมาหาสู่ระหว่างเขากับตาเติม และเพียงขวัญ ที่คอนโด จะถูกใครติดตามเฝ้าดูอยู่ เหตุเกิดเพราะ สบโชคเห็นว่าเพียงขวัญและตาเติมหายไปจากสลัมนานแล้ว เขาขับมอเตอร์ไซค์ไปดักอยู่แถวๆหน้าคอนโด และได้เห็นว่า วายุมารับเพียงขวัญกลับบ้าน เขาจึงสะกดรอยตามไปจนรู้จักบ้าน วันหนึ่งเขาคิดจะไปหาเพียงขวัญ มาชะเง้อชะแงอยู่หน้าบ้าน อัธนพและเรวดีมาเห็นเข้าจึงบอกความจริง ว่าอยากพบเพียงขวัญที่เป็นญาติกับคนบ้านนี้ ถ้านายอยากรู้ว่าเพียงขวัญอยู่ที่ไหน นายบอกฉันหน่อยสิว่าเป็นเพื่อนเขาสมัยไหน มันจำเป็นนะ เพราะเมื่อเขาเป็นญาติเรา เราก็ต้องระวังเรื่องเพื่อนเขานิดหน่อย ถ้านายจริงใจ บอกความจริง เราจะให้พบ ศพโชคบอกความเป็นจริง เรื่องความสัมพันธ์ฉันเพื่อนที่มีมานานและเรื่องของตาเติมกับเพียงขวัญเท่าที่เขาสัมผัสมาได้ อัธนพขี้อิจฉาแม้จะได้อะไรเหนือกว่าวายุมาโดยตลอด ปักใจเชื่อว่าวายุกำลังมีแผนหลอกลวงคุณปู่เขาอยู่ เพียงขวัญอยู่ที่คอนโดไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก ทางอัธนพและศพโชค ต่างก็หมุนเวียนกันมาดูยามที่วายุพาเพียงขวัญมาส่งไว้ที่คอนโด แต่ก็คาดกัน อัธนพมั่นใจว่า คนที่วายุซ่อนเอาไว้ที่คอนโดนั้น อาจจะเป็นไพ่ใบสำคัญอะไรสักอย่าง เขาถามผู้เป็นพ่อ คุณพ่อพอจะทราบไหมครับว่าคุณปู่ให้วายุกับคุณป้าวารี ตามหาหลานในเติมทำไม พ่อก็ไม่แน่ใจนะว่าปู่ท่านมีเรื่องราวอะไรในอดีตหรือได้สัญญาอะไรไว้กับนายเติมไว้ แต่ที่แน่ๆ อีกไม่นานเราก็จะรู้ความจริงเองล่ะ รอหน่อยละกัน พ่อแม่ของเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเพราะมั่นใจมาตลอด ว่าลูกที่ทำอะไรตามใจพ่อแม่นั้น ตั้งแต่เด็ก ย่อมเป็นที่รัก ไม่เหมือนพิพัฒน์ ที่ไม่ยอมเรียนด้านบริหารธุรกิจเพื่อมาช่วยธุรกิจของครอบครัว แต่ไปเรียนด้านสังคมวิทยาแทน แถมยังปล่อยให้วายุเรียนในแบบที่เขาชอบ แต่ในที่สุด ใครๆก็ต้องมาช่วยบริหารธุรกิจของครอบครัวอยู่นั่นเอง อัธนพพยายามที่จะค้นหาคำตอบอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะได้รู้ความจริง ที่ผู้เป็นปู่จะเฉลย บางที อาจจะกระชากหน้ากากวายุได้ ว่ากำลังพยายามจะหลอกลวงอะไรใครอยู่ ศพโชคยังไม่มีโอกาสได้พบเพียงขวัญ หรือตาเติมเลยสักครั้งไม่ว่าจะแวะเวียนมากี่ครั้ง แต่อัธนพสามารถบุกพิชิตตัวโต้งเพื่อค้นหาคำตอบได้ โต้งถูกอัธนพขู่เสียงเขียวขณะที่ก้าวเข้ามาในบริเวณคอนโดมิเนียม ซึ่งยามเห็นว่าไม่ได้มีอะไรผิดปกติ นอกจากหนุ่มต่างวัยที่โอบไหล่กันอยู่ ยามเห็นมามากแล้ว พวกชายหนุ่มหน้าตาดี โอบกอดกับเด็กหนุ่มหน้าตาดีอย่างนี้ แต่กรณีนี้ยามไม่รู้เลยว่า อีกข้างหนึ่งของอัธนพนั้นมีมีดจ่ออยู่ที่เอว นายวายุจ้างแกมาเฝ้าคอนโดนานแค่ไหนแล้ว คือ ผม แกออกมาจากร้านขายหนังสือที่ปากซอยบ้านฉัน นานแค่ไหนแล้ว มาเฝ้าคอนโดเปล่าๆหรือมีใครอยู่ด้วย นายวายุมันให้แกเฝ้าใคร เสียงขู่นั้นทำให้โต้ง ซึ่งพอจะรู้จักอัธนพอยู่บ้าง หวาดกลัวเขา ไม่รู้ว่าพี่น้องบ้านนี้หมางใจอะไรกันอยู่หรือไม่ อย่างไรและขนาดไหน เขาไม่รู้ว่าตาเติมกับเพียงขวัญเป็นใครมาจากไหนเพื่ออะไร เขาเดาเอาแต่ว่า นายจ้างของเขาคงอาจจะแอบรักสาวสลัม แล้วเอาเข้าบ้านไม่ได้ จึงพามาอยู่ที่สุขสบายแบบนี้ และจ้างให้เขาดูแลห้องนี้ ก่อนที่ตาเติมจะมาได้2 อาทิตย์ มันไม่สนุกเหมือนขายหนังสืออยู่ที่ร้านปากซอยแต่เงินดีไม่ต้องเหนื่อยยาก แต่เวลานี้เขาเหนื่อยแทบขาดใจ นั่นเพราะกลัวมีดของอัธนพนั่นเอง งั้นพาฉันขึ้นไปชั้นบนไปที่ห้องนายวายุ เสียมารยาทนะครับเข้าห้องคนอื่น แกจะยอมเสียมารยาทหรือว่ายอมเสียชีวิต โต้งจำต้องพาอัธนพขึ้นไปที่ห้อง เด็กหนุ่มนึกประหลาดใจ ที่ไม่เห็นตาเติม ข้าวของอะไรก็เก็บเรียบร้อย จนไม่เห็นอะไรวางเกลื่อนให้คนมาเยือนรู้ว่ามีคนอยู่ อะไรวะ นายวายุนี่มันบ้าหรือเปล่าวะ จ้างแกมาเฝ้าห้องเปล่าๆนะ แล้วตัวมันก็กลับเข้าบ้านเกือบทุกวัน เฮ้อ นายวายุมันพาผู้หญิงมานอนหรือเปล่า ไม่มีครับ เอ๊ะ หรือว่ามันชุบเลี้ยงแกไอ้โต แกเป็นผัวหรือเป็นเมียมัน แล้วไอ้เสกเพื่อนซีมาล่ะ ผมไม่รู้จักใครหรอกครับ มันอาจจะรักแกจริงก็ได้ อุตส่าห์เอามาชุบเลี้ยง โต้งไม่ตอบอะไรปล่อยให้เขาเข้าใจผิดไปเถอะ รอดตัวแล้วก็แล้วกันไป เขาไม่หนักใจอะไร เท่ากับที่ตาเติมหายไป พออัธนพออกไปแล้ว โต้งก็รีบวิ่งตามหาทั่วชั้นนั้น และลงไปถึงล็อบบี้ ไม่มีใคร เห็นผู้สูงวัยลงมา เด็กหนุ่มกลุ้มใจ มองโทรศัพท์ครั้งแล้วครั้งเล่าจะโทรหาวายุหรือเพียงขวัญดี